แม่สวยไทยนิยมคามสวยนะคะ ตอนนี้นะคะ พูดแล้วน้ำตาจะไหลนะคะ เพราะว่าต่อไปบาสลบก็เป็นเพียงตำนานนะ ตำนานที่เราเคยมาก่อร่างตรงนี้นะ เราเคยมา ก่อร่างตรงนี้สร้างแปลงตรงนี้จน จนมันเป็นบ้านหลังหนึ่งของเราที่เราเคยอยู่ ตอนนี้กำลังรื้อนะคะกำลังรื้อ รื้อหลังคารื้อทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อที่จะปรับปรุงสถานที่นะ ทำให้เราแบบ น้ำตาไหลน้ำตาไหลมากๆเลยนะ ตอนนี้กำลังขนโต๊ะขนอะไรนะ มันมันเหมือนเรารื้อบ้านหลังหนึ่ง รื้อบ้านหลังหนึ่ง แต่วันนี้เราจะมา กินข้าวที่นี่นะคะ เราจะมากินข้าวที่นี่ เพื่อ อำลานะที่เราเคย อยู่ตรงนี้มาหลายปีนะ อยู่ตรงนี้มาหลายปี ทางเทศบาลนครสกลนครก็เอื้อเฟื้อเรานะคะ เอื้อเฟื้อคุยขนของให้อะไรให้เราทุกอย่างเลยนะคะ แต่เราอดใจหายไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ทยอยเอาหลังคาลงมาทีละน้อยทีละน้อยนะคะ ซึ่งมัน มันทำให้เราแบบ น้ำตาไหลนะคะ ทำให้เราน้ำตาไหลอยากร้องไห้นะเคยอยู่กันมา เคยอยู่กันมานานมากนะ ทำให้เราสุขภาพร่างกายดีนะ แต่มาวันนี้ มันมีเวลาของมันเนาะ มันมีเวลาของมันที่เราจะต้อง จากที่นี่ไป จากที่นี่ไปด้วยความแบบ น้ำตาไหล ทำให้เราน้ำตาไหล ทำให้เราแบบ เห็นแล้วนี่เลย เห็นแล้วนี่อยากร้องไห้เนาะ
โอ้ยสู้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 บ่ต้องร้องไห้เฮาบุกเบิกเฮาเป็นคนบุกเบิกได้
ไม่ใช่แบบ เคยอยู่นะ
ป้ายนั้นน่ะแม่ป้ายเห็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็ดื้อให้หมดแล้ว
ลงมาเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ใช่เราเคยอยู่เราเคย
แล้วย้ายไปอยู่หม้องอันน่ะบ่
ตรงลานใกล้ๆนีลาดอะ
โอ้โห
นีลาดตอนเย็นเป็นลานตะกร้อนะ
อันนี้แม่ก็เทมาเลยเนาะเงินแม่ตัวนี้
คนละฝั่งกัน ไม่เป็นไร
ฮะ
เอาให้เราแบบ
ตรงตรงไหน โอ้บ่ได้ย้ายหม่องลานมะขามบ่พอ
ลานมะขามมัน ลานมะขามอันนี้ริมหนองหานนะคะ ริมฝั่งหนองหานนะคะ เราเคยมาถ่ายรูปเราเคยมาอยู่เราเคยมาสร้างสุขภาพด้วยกัน
แต่เราก็มาสร้างมา
แล้วเราก็กลับมาใหม่นะคะ พูดแล้วอยากร้องไห้ อันนี้ครูจุ๊บ
สู้ๆแม่สู้ๆ
ครูจุ๊บก็บุกเบิกมาด้วยกัน
จ้าแม่
บุกเบิกมาด้วยกันแต่ตอนเย็น
สู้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 
ตอนเย็นเราก็จะมากินข้าวอยู่นี่อยู่นะ เนี่ยเราจะมากินข้าวตอนห้าโมงเย็น มาเอาอะไรไหว้เพื่อนจักหน่อย ไม่ถ้าเราเต้นไม่ได้เราไปเต้นที่ลานนู้น
ไปเป็นลาน
ไปเต้นเลย
แล้วเราเริ่มไปนู้นเลยเหรอแม่
คนไปแล้วเขาต่อไฟให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเริ่มเลย
ไฟป้องไฟฟ้าไปต่อไฟให้เรียบร้อยแล้ว
ป้ายพวกนี้ก็ไปติดใหม่บอกแม่เอากลับมาเนาะเอากลับหมดเลยนะแม่เนาะ
ได้ไปติดใหม่ เอากลับหมดเอากลับหมดแต่ว่า
รูปรูปเก่าก็ไม่ต้องติดก็ได้แม่ก็เก็บไว้ละเรา
รูปเก่า เอาเอาออกเอาป้ายเอาป้ายไว้
ถ้าแม่ทิ้งเอามาให้หนูเก็บก็ได้ด้วยแม่
ไม่ป้ายนี้เอาไว้แต่ว่าจะตัดคนออก
อ่า